ศิลปินสุดทน ถ่ายคลิปประจานแฟนคลับตามส่องเวลาส่วนตัวแรงมาแรงกลับไม่โกง แชร์สะเทือนโซเชียล กับคลิปเหตุการณ์ที่ถูกเผยแพร่ผ่านทาง account ทวิตเตอร์ของผู้ใช้รายหนึ่ง ที่เป็นทีมดูแลศิลปิน ค่ายดังเผยให้เห็นแฟนคลับที่คลั่งไคล้ศิลปินจนรุกล้ำ ความเป็นส่วนตัวตามติดศิลปินไปยังสถานที่ต่างๆในเวลาส่วนตัวพร้อมระบุข้อความว่า อย่าให้น้องไม่ชอบไปกว่านี้เลยนะ และถามว่าทำไมไม่ดำเนินการตามกฎหมายน้องๆศิลปินที่ถูกตาม ก็ไม่ได้อยากทำถึงขนาดนั้นทั้งหมด เราพูดคุยกันแล้ว คนเดือดร้อนคือพ่อแม่เขาไม่ใช่แค่ตัวเขาเอง ขอโพสต์คลิปให้เห็นหน้าบ้างนะคะ ถือว่าแลกกันย้ำนอกเวลาคือพื้นที่ส่วนตัวค่ะไม่ตาม ซึ่งคนที่ถ่ายคลิปดังกล่าวก็คือตัวศิลปินเอง โดยในคลิปยังมีประโยคที่ได้พูดอีกว่าอีกแล้วครับ คนเดิมเลยครับ ตอนนี้เวลาส่วนตัวของพวกผม อยากมีเวลาส่วนตัวเหมือนคนอื่นบ้างนะครับ ถ้าเป็นไปได้อย่าตามเลยครับ สองคนนี้เลยครับ ตลอดเลยครับ หลังจากมีการเผยคลิปเหล่านี้ออกไป ชาวเน็ตได้วิพากษ์วิจารณ์ถึงการกระทำของบุคคลในคลิป ว่าเป็นการกระทำที่แย่และไร้มารยาทควรให้พื้นที่ส่วนตัวกับศิลปิน